ดาราเจ้าบทบาทเปิดตัวรักต่างวัย 14 ปี เผยปมปัญหาครอบครัวจนนอนน้ำตาไหล นักแสดงหนุ่มมากความสามารถต้น ตระการพันธุมเลิศรุจีที่วันนี้ วันที่ 8 มีนาคม 66 ควงภรรยาคนสวยเปิ้ล อัชราและลูกชายคนเล็ก น้องพาคิน วัย 4 ขวบมาเปิดตัวครั้งแรกพร้อมเล่าเส้นทางรักกว่า 13 ปี แม้เคยเลิกกันเพราะเจอผู้หญิงส่งของสงวนมาให้ ผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน 31 พี่กับภรรยาห่างกัน 14 ปีเปิ้ลไม่เคยออกสื่อเลย ต้น ไม่เคยเลย ทำไมเปิ้ลมาวันนี้ เปิ้ล สามีบังคับมา ต้น มันถึงเวลาที่ต้องขายลูกขายเมียหรือเปล่า หัวเราะ พูดเล่นๆก็เหมาะแก่เวลา เราก็คุยกับเขาว่าถ้าเกิดมีรายการติดต่อมาจะออกไหม ก็คือเอาที่เขาสบายใจ ทำไมตลอดที่แต่งงาน 10 ปีที่ผ่านมาไม่เคยออกรายการเลย เปิ้ล เขินค่ะ เราไม่ได้ถนัดตรงนี้ เราก็คิดว่าสามีหวงกลัวออกสื่อหนุ่มๆมาตามจีบ ต้น ก็ไม่ถึงกับหวงแต่เขาเป็นคนเก็บตัวไม่ค่อยสังสรรค์ไม่ค่อยอยู่ในวงสังคมอะไรมากมาย เขาสบายสบาย มาคุยเรื่องลูกบ้าง ต้น คนโตชื่อมาวินอายุ 7 ขวบคนเล็กชื่อพาคินอายุ 4 ขวบ ดูนิ่งสงบดีแต่ทำไมในสคริปต์บอกว่าก้าวร้าว ต้น คือเขายังควบคุมกล้ามเนื้อคำพูดไม่ค่อยได้คือเขาอายุ 4 ขวบแต่ตอนนี้ดูคลิปวิดีโอเล่นเกม หรือว่าทำกิจกรรมเขาจะตามพี่ซึ่ง 7 ขวบดูพฤติกรรมมันไม่เข้ากับวัยแต่ในมุมที่ดีเขาก็มี แต่ในมุมนั้นก็มีเก่งเกินวัยอยากปีนเก็บของเองถอดเสื้อผ้าเอง ซึ่งบางทีเด็กเล็กเกินไปทำอะไรบางอย่างมันอันตราย ถึงขนาดไปหาหมอเลย ต้นก็มีแอบจะไปปรึกษาคุณหมอว่าสิ่งที่เกิดขึ้น คือความก้าวร้าวของเขาเขาโกรธแม้กระทั่งแม่ เขาใช้คำพูดจากในคลิปมาใช้กับแม่เขา เปิ้ล ซึ่งมันคือภาวะไม่เข้าใจความหมาย เขาจะใส่อารมณ์ตามที่เขาได้ยินมา ซึ่งพอเด็กอายุเท่าเขาพูดมันฟังไม่น่ารัก ตอนนี้เราทำยังไง เปื้อนก็ปรึกษากันเรารู้สึกว่าเราอยากหาผู้ที่เขียวชาญด้านการจัดอารมณ์ของเด็ก เรื่องการพัฒนาอารมณ์ของเขาเพื่อจะได้ดูว่ามันเป็นปัญหาจริงไหม หรือจริงๆแล้วมันก็หายไป ก็คือแค่ไปพูดคุยเฉยๆหนึ่งสาเหตุที่พี่ไม่มีลูกคนที่สามเพราะพี่เพิ่งผ่านการผ่าตัดมา ต้นไม่กังวลก็วางแผนเอาไว้เรื่องของการมีลูกตั้งแต่คนหนึ่งคนสอง ตั้งแต่ตอนแต่งงานแหละอยากมีภรรยาที่ยังดูสาวอยู่ในวัยเจริญพันธุ์ได้สองเว้นระยะการเป็นสามีภรรยา สักพักหนึ่งเที่ยวกันให้สนุกแล้วค่อยมามีลูกพอมีลูกมันเปลี่ยนสถานะเป็นพ่อแม่เราต้องดูแลลูก ทุกอย่างมันลงที่ลูกหมดเลยเราก็เรียงลำดับคนโต7 ขวบเว้นอีกสักพักหนึ่งค่อยมาคนเล็ก ถามว่าอยากมีอีกไหมจริงๆยังไม่ได้ปิดอู่ ถามเจ้าของอู่ก่อนไหมเปิ้ลอยากมีไหม เปิ้ลก็อยากค่ะเป็นคนชอบเด็กไงรู้สึกเด็กมันมีความสดใสน่ารักแต่ว่ามันก็เหนื่อย เพราะว่าไม่มีพี่เลี้ยงตั้งแต่มีลูกมาไม่ได้ทำงานไงคะใช้เวลาทั้งหมดอยู่กับเขาเราเห็นความต่าง ตอนมีคนเดียวโอเคพอมีคนที่สองมันไม่สามารถแบ่งได้แบบ50 50แล้วแต่ละคนมีนิสัยที่แตกต่างกันการดูแลที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นพอมีคนที่สามเรากลัวว่าจะให้เขาได้ไม่เต็มที่แล้วคนที่1 ถึง 2จะรู้สึกยังไง ก่อนหน้านี้เขาเป็นทุกอย่างขนาดนี้เขาจะรู้สึกยังไงแล้วไม่อยากได้ลูกสาวเหรอต้นอยากมีลูกสาวมากตอนแรกเนี่ยหมายมั่นไว้ว่าคนโตเป็นผู้ชายคนที่สองเป็นผู้หญิงแต่พอไม่ได้ พระเจ้าให้มาแบบนี้เราก็ดูแลเขาแบบนี้ อายุห่างกัน14 ปีตอนคบกันใหม่ๆปรับเยอะไหม ต้นตอนเป็นแฟนปรับไม่เยอะแต่เขาจะมีโลกส่วนตัวมีนิสัยที่ชัดเจนเช่นเรียบร้อยสะอาดมาก แต่ผู้ชายมันสกปรกที่ถ่ายละครเสร็จกลับบ้านล้างหน้าไม่อาบน้ำแล้วนอนเลยนี่บอกว่าไม่ได้ ตอนเป็นแฟนไม่แปลกเพราะต่างคนต่างกลับบ้านแต่พอมาเป็นสามีภรรยากันไม่ได้ ขึ้นเตียงก็ยังไม่ได้เลยต้องไปอาบน้ำให้สะอาดแล้วไม่ใช่อาบน้ำอย่างเดียวนะ ต้องสระผมให้สะอาดเรียบร้อยถึงขนอนได้ตอนแรกที่คบกันพี่ไม่ได้บอกว่าอายุเท่านี้ ต้นก็ไม่ได้หลอกเขาแค่ไม่ได้บอกเมื่อ10 ปีที่แล้วคิดว่าเขาอายุเท่าไหร่เปิ้ลตอนคนที่มาแนะนำเขาก็จัดให้เรานั่งข้างเบาที่โบสถ์เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร พอเขาแนะนำเสร็จแอดเบอร์เปิ้ลใส่โทรศัพท์พี่ต้นเรียบร้อยเขามาบอกตอนหลังว่าคนนี้เป็นนักแสดงเขาอายุยังไม่40นู้นนี่นั่นรู้ตอนหลังตอนนั้น42แล้ว ต้นทวิภาคข้อดีของการที่ไม่ดังไง พี่ต้นโทรไปหาต้นก็โทรเลยเสียเวลาทำไมคือพี่คุยกับพี่แอนตอนถ่ายละครพี่อยากจะมีแฟนที่นับถือสามนาเดียวกัน มีอะไรขัดแย้งมันจะได้น้อยที่สุดคุณเปิ้ลจับได้ว่ามีสาวสวยส่งรูปของสงวนมาให้พี่ต้นจริงหรือไหม เปิ้ลก็เป็นส่วนที่ไม่ควรส่งให้คนอื่นดู ต้นไม่จริงคือเป็นใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลยเขาส่งรูปแล้วก็ทักมานู้นนี่เราก็เอ๊ะเป็นใคร เราก็ถามไปเพราะเขาก็ไม่โชว์โปรไฟล์ว่าเป็นใครอันนั้นยอมรับผิดจริงๆบนโลกโซเชียลเราไม่ควรไปเล่นหรือไปตอแยกับใครที่เราไม่รู้จักจริงๆตอนนั้นไม่ได้จบสวยแบบนี้ตอนนั้นเปิ้ลทะเลาะไหม ต้นเขานิ่งโกรธที่สุดของเขาคือนิ่งไม่พูดซึ่งอันตรายมากบอกเลยสามีภรรยา เมื่อใดที่ภรรยาเงียบสงบเหมือนทะเลสึนามิกำลังจะเข้าตอนนั้นเป็นยังไง ต้นก็ต้องพูดกับเขาตรงๆว่ามันจะไม่มีครั้งต่อไปซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนี้เราก็ระหกระเหิน ซ่าสุดเหวี่ยงมาตลอดชีวิตอยู่แล้วมันถึงเวลาแล้ว จริงไหมที่ทะเลาะกันตอนนั้นพี่นอนน้ำตาไหลเลย ต้นมีคือเราไม่อยากเสียเขาไปแล้วเพราะว่าเราได้ในสิ่งที่เราขอมาดีที่สุดแล้ว ตอนนั้นเปิ้ลเคยพูดไหมพอแล้วเลิกกันเลยจบ เปิ้ลก็บอกค่ะเรื่องอื่นเรายังได้แต่เรื่องนี้เรารู้สึกว่าความสัมพันธ์มันต้องมีความเชื่อใจความซื่อสัตย์ถ้ามีเรื่องนี้มาเราก็รู้สึกไม่โอเคก็บอกว่าไม่เอาไม่ไปต่อ ตอนนั้นรู้สึกว่าเราไม่ได้ไม่มีทางเลือกเราก็มีทางเลือกอื่นเราก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า แต่วันนั้นด้วยคำพูดเขาสามารถดึงความรักเขากลับมาได้ ต้นมันไม่ใช่คำพูดมันใช้หัวใจ สุดท้ายใช้หัวใจบอกอะไรกับภรรยาหน่อยต้นพูดกับเขาอยู่เสมอว่ารักเขาและยังจะยึดในคำที่ให้สัญญาไว้ในพิธีแต่งงาน เพราะพี่แต่งงานกันในโบสถ์เราสัญญากับพระเจ้าแล้วเราจะดูแลเขาเชื่อมั่นในตัวเขา รักเขาอย่างถึงที่สุดจนวันที่เราสองคนตายจากกันก็ยังยืนยันคำพูดนั้นแล้วยิ่งมีลูกสอง คนออกจะดูหวานน่ารัก